เพื่อนบ้านแถวนี้อิจฉาแล้วหนึ่งเหงียนดิ้นพล่านหนักมาก แฟนวอลเลย์บอล Vietnam แขวะ Volleyball World ยกย่องแต่ทีมชาติไทย ส่วนวอลเลย์บอลหญิง Vietnam ได้แชมป์ชาเลนจ์คัพกลับไม่เห็นเหลียวแล โดยล่าสุดควันหลงหลังการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทย ชนะทีมชาติบาเรนไป สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ผงาดคว้าแชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม หลังจบการแข่งขัน Volleyball World ได้ออกมาโพสต์แสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ระบุว่าทีมไทยทำได้ พบกันที่ เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ กรกฎาคม อย่างไรก็ตามแฟนวอลเลย์บอลชาว Vietnam ได้แชร์โพสต์ดังกล่าว พร้อมกับข้อความว่าแฟนเพจของชาวไทย วอลเลย์บอลหญิง Vietnam เป็นแชมป์ชาเลนจ์คัพไม่เห็นลงอะไร แต่พอทีมชายไทยได้แชมป์กลับลง วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยคว้าแชมป์รายการนี้สมัยแรกได้สิทธิ์เป็นหนึ่งในแปดทีม เข้าแข่งขันในรายการ เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup สองพันยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ กรกฎาคม กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ เพื่อชิงตั๋วไปแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ต่อไป โดยชาวเน็ต Vietnam ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า เอฟ ไอ วี บี คงอยากให้ไทยไปแข่งโอลิมปิก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยกำลังรอ Vietnam อยู่หรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวอลเลย์บอลเวิลด์ เอฟ ไอ วี บี ได้ทำกฎหมาย การแข่งขันที่ถูกต้องแล้วบอกให้ประเทศไทยอยู่บ้านและเล่นกับ Vietnam มากกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายังไงซะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็แน่นกว่าและอดทนกันมากๆนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสงสัยว่าผู้ดูแลเพจวอลเลย์บอลเวิลด์จะมีเป็นคนไทย สิบสี่ถึงสิบห้า คนหรือเปล่าเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเกาหลีชนะประเทศไทย ประเทศไทยชนะบาเรน บาเรนชนะเกาหลี แล้วออสเตรเลียชนะอินโด อินโดชนะบาเรน บาเรนชนะออสเตรเลีย โอ๊ยทำไมเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ความคิดและวิสัยทัศน์ของประเทศไทยดีมาก พวกเขาใช้ซีเกมเป็นแรงผลักดัน เพื่อไปแข่งในต่างประเทศ ตรงกันข้ามกับเราเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam ไม่ได้ด้อยกว่าทีมใดในทัวร์นาเมนต์นี้นะ แต่กลยุทธ์ดูไม่สมเหตุสมผลเลย ตั้งแต่การเล่นที่ดูเหมือนเสี่ยงเกินไป การเลือกตำแหน่งบล็อกที่ผิด การป้องกันก็ไม่ปิดช่องการรุกเลย ตีก็ตีไม่แรง แถมบล็อกก็ไม่ค่อยได้อีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไปแข่งถึงระดับนั้นแล้ว มัวแต่กลัวอินโดเป็นไงล่ะ กลัวเขามากเป็นไง แล้วเราจะพัฒนาของเราได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam เราต้องดูและเรียนรู้จากไทยให้มากๆนะ ขณะที่ชาวไทยต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า แอดมินไทย สิบสี่ คนเนาะเหงียนทำใจหน่อยนะอีอีคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กรี๊ดสิคะกรี๊ดออกมานะจ๊ะเหงียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เห็นคอมเมนต์ในเพจวอลเลย์บอลเวิลด์เหมือนกัน คือเขาบอกว่าทีมหญิงเขาก็ชนะ เอ วี ซี Challenge Cup แต่ทำไมทีมชายได้รับการสนใจมากกว่า โคตรจะขี้อิจฉาเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น้อยใจหรือขี้อิจฉาจ้ะเหงียน เอาดีๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจ คือฐานแฟนคลับกับความนิยมมันต่างกันอะนะ เวลาถ่ายทอดสด คนดูต่างกัน รายได้ต่างกัน ก็คือบอกไม่ถูก คิดเอาเองละกันนะจ๊ะเหงียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็เพราะหน้าตานักวอลเลย์บอลไทย หน้าตาน่ารักเลยเป็นลูกรักนะสิ ส่วน Vietnam ดูแววตาก็รู้ ลูกอิจฉาเวลาได้แต้ม ทำหน้าทำตาเครียดแค้น ยังกลับไปทำอะไร บุพการีพวกนางอย่างนั้นล่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จริงค่ะ เล่นเครียดเกินส่วนน้องๆของเราดีใจแต่พองาม น่ารักน่าเอ็นดูจะตาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แอดมินเพจเป็นคนไทยถึง สิบสี่ คน นอกนั้นเป็นอเมริกา แคนาดา บราซิล สวิต เนเธอร์แลนด์ เยอรมัน ชาติละ สองสาม คน เขาก็เลยโพสต์ทีมไทยบ่อยกว่าทีมอื่นไงล่ะจ๊ะ อีอี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แลจะเป็นเยอะนะเวียด ไทยกว่าจะยืนขึ้นมาได้ ใช้เวลากี่ปีโดนอะไรมาเยอะกว่าจะลุกขึ้นยืนได้ อย่าอิจฉาไทยเลย ทนหน่อยนะ อยากให้เขารัก ต้องลงทุนหน่อยนะ สาว Vietnam คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่ผ่านมาทางภาคเอกชนและรัฐบาลของ Vietnam เคยซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอด วี เอ็น แอล ไปถ่ายบ้างไหมจ๊ะ ถ้าไม่เคยก็ตามนั้นเลยเพราะ Volleyball World เขาทำการตลาดให้ เอฟ ไอ วี บี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จริงด้วยทำไมเขาไม่ลง Vietnam นะไม่เข้าใจ ไทยน่ารักอะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไปแข่งขันรอบสุดท้ายทีมไทยออกเงินแข่งเองแต่ทีมหญิงของพี่เขาออกเงินให้ไปแข่งนี่นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ว้ายครูคะแถวนี้มีคนขี้อิจฉาค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ได้ข่าวว่าเขาออกเงินให้ไปแข่ง ยังจะต้องให้โอโออีกหรอแหม่แหม่แหม่หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ ตาค้างทั้งโลกช็อกทั้งอาเซียน วอลเลย์บอลชายไทย สร้างประวัติศาสตร์ คว้าแชมป์ระดับทวีปเอเชีย คว้าแชมป์ เอ วี ซี Challenger Cup สองพันยี่สิบสาม ได้เป็นครั้งแรก ลูกยางหนุ่มไทยงัดฟอร์มเก่ง ไล่ทุบบาเรน ผงาดแชมป์ Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม สำหรับวันนี้ผลของการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม สุดท้าย ณ สนามมหาวิทยาลัยไทเปกรุงไทเปไต้หวัน ในรอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทย ลงสนามพบกับทีมชาติบาเรน ในวันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม เมื่อเวลา สิบสี่ นาฬิกาที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทย ผลปรากฏว่าทีมชาติไทย ภายใต้การนำทีมของโค้ชปาร์ค ปาร์คกีวอน กุนซือชาวเกาหลีใต้ เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า สามารถเอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ส่งผลให้วอลเลย์บอลทีมชาติไทยแชมป์รายการนี้คว้าสิทธิ์เป็นหนึ่งในแปดทีม เข้าแข่งขันในรายการ เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กรกฎาคม เพื่อชิงความเป็นหนึ่ง เลื่อนชั้นขึ้นไปแข่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีก หรือ วี เอ็น แอล ในปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อไป สำหรับประเด็นดังกล่าว สร้างความภูมิใจให้กับชาวไทยเป็นอย่างมาก ถึงกับช็อกทั้งอาเซียน โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า เก่งมากๆครับทั้งโค้ชและนักกีฬาเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่แหละผลจากการเปลี่ยนโค้ชจากผลงานที่เคยดำดิ่ง แพ้แม้กระทั่งกัมพูชา กลับกลายมาเป็นได้แชมป์แล้วไม่คิดจะเปลี่ยนโค้ชทีมหญิงบ้างหรอ เอฟ ซี บอกไม่เกี่ยวกับโค้ชและเป็นไงล่ะ เห็นแล้วหรือยังว่าโค้ชก็มีผลกับทีมแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สุดยอดค่ะ ระบบทีมดีมากๆทุกคนเล่นดีกันหมดเลย ขอบคุณที่ทำให้คนไทยมีความสุขนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าภูมิใจมากไม่รู้จะพูดอะไรเลย ดีใจจนจุกอก ขอบคุณน้องๆ ขอบคุณโค้ชปาร์คด้วยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านภาเดชกลับมาคืนฟอร์มได้ อนุรักษ์เหนียวแน่นช่วยรับได้ดีมากทุกคนเยี่ยมมาก ขอบคุณสตาฟโค้ชชุดนี้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มาพร้อมกันทั้งทีมเลย บอลแรกดีทุกอย่างก็ดี แถมเหนียวอีก ตัวตีก็ปังทุกคน เอาใครลงก็ไม่ผิดหวังเลยวันนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จากเมื่อปีที่แล้วจนถึงต้นปีที่ผ่านมาแพ้แม้กระทั่งเขมรแต่เวลานี้พร้อมทุบทุกๆทีม ในอาเซียนทั้งหมด จนถึงทีมชั้นนำในเอเชียบางทีมด้วย สุดยอดมากหนุ่มๆไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ควบคู่กันไปทั้งชายและหญิงทำให้คนไทยทั้งประเทศมีความสุข ขอบคุณจริงๆ Thailand คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมเดิมโค้ชใหม่เปลี่ยนไปมากเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โค้ชแก้เกมดีมากๆเด็กๆก็ใจสู้ วันนี้ชนะขาดลอยไปเลย สามต่อศูนย์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จากที่คนด่าต้องชมทั้งนักกีฬาและโค้ชกับสมาคมที่หาโค้ชเข้ามาด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อนุรักษ์เลิศมากท่าดีใจของนางแต่ละลูกกล้องก็จับบ่อยมากนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตอนแรกเปิดหัวมา ต้นเซตบาเรนนำ ใจแป้วเหมือนกันนะตอนแรก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เก่งมากๆ ฟอร์มดีขึ้นผิดหูผิดตาเลย โค้ชเก่งนักกีฬาเลยเก่งตามไปด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต้องเชียร์ทั้งชายและหญิงแล้ว แต่ผู้ชายนี่ฉันดูไม่ทัน ตบแต่ละทีฉันหาลูกบอลไม่เจอเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สู้สู้เพื่อตั๋ว วี เอ็น แอล อยากเห็นทีมชายของไทยใน วี เอ็น แอล กับเขาบ้างนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เล่นดีมาก ตบบล็อกเสิร์ฟสุดๆเลยค่ะน้องๆสู้สุดใจ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สุดยอด ในประวัติศาสตร์วอลเลย์บอลชายเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า งานนี้เหมือนตบปากกองเชียร์เหงียนสะใจสุดๆเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โค้ชมีส่วนช่วยพลิกสถานการณ์ได้ดีจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เราได้ไประดับโลกเหมือนวอลเลย์บอลหญิงของไทยแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่คิดว่าจะมาได้ไกลถึงขนาดนี้เลยนะ คิดว่าจะแพ้ซาอุ แล้วตกรอบด้วยซ้ำไป ยินดีด้วย ต่อจากนี้กำไรล้วนๆไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ระดับโลกยังมีทีมไทย ชื่นชม โค้ชก็สุดยอดมากครับ พัฒนาต่อไปนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คาดไม่ถึงมาก มาได้ไกลมากหนุ่มๆไทย แต่ละคนสุดยอดมากเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พอเปลี่ยนโค้ชแล้วดีขึ้นทันตาเห็นจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam กับอินโดเออรับประทานและจ้ะตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่สุดและที่สุดของการมีโค้ชที่เก่งและแก้เกมดี วางตัวนักกีฬาได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สุดยอดค่ะ เล่นดีสุดๆ ลูกเสิร์ฟเสียน้อยมาก บล็อกประทับใจ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยินดีกับทุกคนจริงๆ โค้ชปังนักกีฬาพร้อมที่จะปรับตัวสุดยอด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โค้ชเกาหลีแก้เกมเก่ง นิ่งแต่มีวิธีการแนะนำนักกีฬาในการเล่นแต่ละครั้ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปกติไม่ค่อยได้ดูวอลเลย์บอลชายนะ ขนลุกมากเก่งกันทุกคนเลยรอบนี้ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ